วันนี้ผมมีรอกตีเหยื่อปลอมดีๆตัวหนึ่งมาแนะนำชื่อรุ่นว่า Ranger
สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
สเปคที่เขาให้มาเป็นรอบ เจ็ดจุดสามต่อหนึ่ง ลูกปืน ห้าบวกหนึ่ง ตลับกำลังเบรก แปด กิโล และที่สำคัญคือก็คือ มีเสียงเวลาปลาลาก มีเสียงยังไง หลายๆคนอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตัวที่ใส่สายมาให้ดู ก็คือแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราตั้งเบรกไว้แล้วอย่างเงี้ย พอเวลาที่เราสู้กับปลานะครับ แล้วปลามันยังดึงออกได้อย่างเงี้ย ที่มันเกินกำลังเบรก มันก็จะมีเสียงนะครับ เห็นนะครับ ก็เป็นเสียงลูกเล่นภายในในรุ่นของ Ranger ได้ติดตั้งเข้ามานะครับ ตัวนี้มีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวา แล้วที่สำคัญคือ มันเป็นแบบ compact body นะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีขนาดกระทัดรัดมากๆเลยนะครับ ดูความลื่นนะครับ นี่อันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรเลย การหมุนนี่ก็ถือว่า smooth มากๆเลยนะครับ เนี่ยลูกปืนให้ที่ให้มาห้าตลับเนี่ย ก็ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ตัวนี้ก็จะควบคุมหลอดเก็บสายด้วยระบบแม่เหล็กควบคุมการฟู่ แขนหมุนยาว หนึ่งร้อย มิลนะครับ แล้วก็ knob ก็เป็น อี วี เอ จับถนัดมือนุ่มๆอย่างนี้เลยดูนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมาด้วย บางครั้งการตกแบบเท็กซัสกด free spool อย่างเงี้ย แล้วเราต้องการที่จะสับนะครับ เราก็แค่กด ตัวนี้แค่นั้นเอง ตัวกด free spool ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ จากที่ spool ที่เคยฟรีอยู่ก็จะเข้ามาสู่ระบบเบรกเลย เพียงท่านกดตัวนี้แค่นั้นเอง ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเข้ามาสำหรับรอก Ranger ตัวนี้ ขนาดกระทัดรัดมากๆเลย น้ำหนักรอกหนักเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเบามากๆเลย อ่ะ นั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันดีกว่า เริ่มต้นเลยก็คือการถอดฝาแม่เหล็ก ฝั่งนี้ก็วิธีคลายล็อกนะครับ ท่านก็บิดลงอย่างนี้เท่านั้นเอง แล้วก็เวลาท่านจะยกฝาขึ้นนะครับ ก็ต้องงัดมันนิดนึง ตัวนี้มันยังใหม่อยู่ด้วยแหละครับ ก็เลยอาจจะยกออกมายากนิดนึง อ่า นี่นะครับ แม่เหล็กนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ มีอยู่ เก้า เม็ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีลูกปืน ที่ ไว้รองรับแกน spool อีกหนึ่งตลับนะครับ ตรงนี้ อ่า คราวนี้เรามาดูที่ spool นะครับ spool ตรงนี้ก็จะมี ลูกปืน ที่ ไว้รองรับ spool อีกหนึ่งตลับนะครับ แกน spool นี่เป็นแบบตัน ยาว หนาแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย หลอดเก็บสายนี่ตามสเปคที่เขาให้มา พี สองร้อยยี่สิบ พี สาม หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ก็เพียงพอในการใช้งานการตีเหยื่อปลอมทั่วๆไปอยู่แล้วสำหรับเจ้ารอก Ranger ตัวนี้ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมี อะไรดีนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้ อันดับแรกเราก็ต้องมาเริ่มรื้อตัว ฝาครอบน็อตกันนะครับ ก็จะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ ถอดฝาครอบตัวนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็คลายตัวน็อตยึดแขนนะครับ ตัวนี้เป็นรอกหมุนขวาก็เป็นเกลียวปกตินะครับถ้าเป็นรอกหมุนซ้ายก็จะเป็นเกลียวซ้ายอันนี้การคลายออกก็ทวนเข็มนาฬิกาออกมานะครับ ถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่แขนหมุนแขนหมุนนี่ก็ตรงน็อตนี่ก็จะเป็น อี วี เอ ข้างในก็จะเป็นบูทก็เพียงพอต่อการใช้งานแขนความยาวหนึ่งร้อยมิลยกขึ้นมาก็จะเป็น Star Deck นะครับ จะเจอสปริงใต้ Star Deck ที่ไว้คอยดันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจอกับตัวนี้ เป็นตัวเกลียวนะครับกดเบรกนะครับ เป็นน็อตเกลียวกดเบรกให้ท่านคลายออกมาถ้าบางท่านคลายไม่ออกนะครับให้ใช้ Star Deck นะครับครอบลงไป ถ้ามันแน่นนะครับให้ครอบลงไปแล้วก็คลาย ก็จะออกง่ายกว่านะครับ เมื่อคลายออกหมดแล้วนะครับก็จะเจอพวก แหวนกดเบรกนะครับพวกนี้ก็ต้อง สำหรับท่านที่ยังเป็นมือใหม่ประสบการณ์การรื้อรอกยังไม่เยอะก็พยายามเรียงไว้ก่อนนะครับ เรียงไว้จะได้ไม่งงนะครับเวลารื้อ โอเคตรงนี้ก็จะมีลูกปืน นะครับรองรับแกนมือหมุนตลับอย่างใหญ่เลยนะครับตรงนี้ เราก็มาเริ่มดูภายในกันก็น็อตยึดนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด ตรงนี้สองตัวนะครับแล้วก็ทางด้านนี้อีกสองตัว ก็จะมีหนึ่งเอาทางด้านในมีตัวเดียวนะครับก็จะมีน็อตยึดยึดฝาทั้งหมดสามตัวนะครับ ในหนึ่งข้างนอกสองนะครับอ่ะเราลองลองมารื้อกันเลยบางทีต้อง เอ่อจำความยาวของน็อตด้วยนะครับเพราะว่าพวกนี้บางที จะมาไม่เท่ากันนะครับน็อต ต้องเรียงดูแล้วก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับอย่างตัวนี้ผมยังไม่เคยรื้อเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า น็อตมันให้มายาวเท่ากันไหม น็อตยาวเท่ากันนะครับก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้น็อต เมื่อท่านคลายน็อตหมดแล้วนะครับค่อยๆค่อยๆหาอะไรงัดตรงนี้จะมีช่องอยู่เห็นไหมครับ ช่องรูระบายน้ำถ้าท่านหาอะไรงัดไม่ได้นะครับให้ใช้นี่ ไม้จิ้มฟันอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วค่อยงัดเห็นไหมครับ ถ้าถ้ายังไม่ออกก็งัดบริเวณรอบๆใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยมันจะไม่ทำให้รอกของท่านเป็นรอยนะครับเวลาท่านงัด แบบนี้นะครับก็จะเจอเฟือง ชุดเฟืองอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ฝากันก่อน ว่าตรงฝาเนี่ยมีอะไรบ้างตัวนี้ก็จะเป็น ลูกปืน anti reverse หรือว่าลูกปืนกันตีกลับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตลับใหญ่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นบูชของลูกปืนแอนตี้ แล้วก็ตลับลูกปืนที่ไว้รอง ประคองแกนมือหมุนนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ติดกับฝาอยู่นะครับ ตลับใหญ่เลย นะครับ แบบนี้ คราวนี้ก็มาสู่ หัวใจของรอกแล้วก็คือเฟืองนะครับ ก็จะเห็นว่าเฟืองเนี่ยออกแบบมาได้ใหญ่ นะครับ ซี่ฟันเฟืองก็หนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รองรับการตกปลาได้อย่างเพียงพอแน่นอน ส่วนวัสดุที่ทำก็ใช้จากทองเหลือง ถามว่าเพียงพอแข็งแรงเพียงพอต่อการตกปลาไหม ผมบอกเลยเลยว่าทองเหลืองก็พอ ตัวนี้ผมยังไม่เห็นว่าระบบเสียงเป็นยังไง เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอถอดตรงนี้ก่อน นี่นะครับ ถอดจานกดเบรกออกมา ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกตัวนี้ก็จะใช้เป็นพวกประมาณ แผ่นเทฟลอนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบกรีดเสียงนะครับ ที่ทำให้มีเสียงนะครับ ติ๊ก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 เนี่ย ก็จะเป็นตัวลวดนะครับ มากรีดกับตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องยกตัวนี้ออกก่อน เพราะไม่นั้นเดี๋ยวเอาเอาเฟืองออกไม่ได้นี่นะครับ อันนี้เป็นลวด เป็นลวดกรีดเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นลวดกรีดเสียง ถอดแล้วคราวนี้เราก็ยกชุดเฟืองออกมานะครับ ในเฟืองก็จะมีแหวน แล้วก็ตัวกรีดเสียงอีกตัวหนึ่งอ่ะคราวนี้ก็จะเป็นเฟืองแล้ว อันนี้จะเป็นไดเกียร์นะครับ เห็นไหมครับ ออกแบบมาได้หนานะครับ แล้วก็ เป็นทองเหลืองแบบตันเลยนะครับ แข็งแรงมาก มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ เพราะต้องการความแข็งแรง ทางด้านล่างก็จะมีผ้าเบรกนะครับ แล้วก็จะเป็น จานเตะชุดยกนะครับ ตัวนี้จานเตะชุดยกก็ทำจากพลาสติก พี วี ซี แบบแข็ง อันนี้ก็จะมาสู่ตัว pinion gear นะครับ นี่ก็จะเป็น pinion gear พร้อมตัวประคองตัวยกนะครับ ตัวยก pinion ก็จะทำจากเทฟลอนนะครับ ลื่น คราวนี้ก็จะมาถึง ตัว idle gear นะครับ ตัวขับเฟือง ตัวหนอนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เสานะครับ idle gear A นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น ทำจากเทฟลอนเหมือนกันนะครับ ก็ทำมาได้ ดูแลแข็งแรง พอเหมาะกับจากการใช้งานในการตกปลานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราคราวนี้เรามาลื้อที่เสากันนะครับ ก็จะถอดน็อตสองตัวนะครับ ถอดน็อตออกมาแล้วก็จะเป็น ตัวประคองเสาอย่างนี้นะครับก็จะแยกออกมาได้ตัวเสาเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับอันนี้ทำจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับจะมีน้ำหนักเบาแต่ว่าตันนะครับอลูมิเนียมแบบตันนะครับเพราะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย พอแข็งแรงพอนะครับสำหรับ ใช้เป็นวัสดุในการประกอบรอกในการตกปลานะครับแข็งแรงพอ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีลูกปืนอีกหนึ่งตลับนะครับที่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษเป็นตัวงัดออกมานะครับนั้นขออนุญาตไม่งัดเพราะเดี๋ยวจะใช้เวลา คราวนี้เราก็จะมาถึงตัวชุดยกนะครับ ให้ท่าน คลายน็อตนะครับแต่ว่า เวลาจะคลายน็อตต้องดูตัวนี้ให้ดีด้วยนะครับสปริงเดี๋ยวจะกระเด็นหายนะครับเพราะนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรจะงัดออกมาจากล็อกก่อน แบบนี้นะครับนี่ให้มันหลุดออกมาก่อนนะครับ ก็จะไม่กระเด็นหายนะครับ แนะนำว่าคลายน็อตออกมานิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ยกตัวนั้นออกมา คราวนี้ก็คลายน็อตออกมาได้เลย นะครับ ตรงแป้นกด free spool จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันซ่อนอยู่ข้างในนะครับต้องสังเกตดีๆพอดีเมื่อกี้มันหลบอยู่ผมก็ไม่ทันได้เห็นเหมือนกันนี่นะครับ จะเป็นน็อตตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ จะอยู่ที่ ยึดกับแป้นกด free spool นะครับ ให้ท่านถอดมาด้วยพอแป้นกด free spool หลุดนะครับ ตัวนี้ก็จะยกขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวชุดยกนะครับ ชุดยก free spool แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปุ่มข้างนอกที่เราเห็นเมื่อกี้ที่ใช้กดนะครับ ก็สามารถที่จะ ถอดออกมาได้เหมือนกัน นะครับแบบนี้ คราวนี้ก็ ไปสู่ตัว อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวหัวใจหลักนะครับก็คือตัวเกียร์สายนะครับก็ต้องถอดหน้ากากออกก่อน ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเขาจะมีเขี้ยวล็อกอยู่เวลาถอดเนี่ยต้องใช้เครื่องมือค่อยๆดันนะครับ ค่อยๆดันทีละข้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเขี้ยวอย่างนี้นะครับ จะเป็นเขี้ยวแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยต้องใช้เครื่องมือแล้วก็ค่อยๆงัดนะครับเพราะนั้นมีโอกาสที่เขี้ยวจะหักได้นะครับ นะครับก็จะหลุดออกมาอย่างนี้แล้วนะครับนี่ก็คือกระจังหน้านะครับหรือหน้ากาก ก็จะถอดออกมาคราวนี้ก็จะมาเจอ ตัวเกียร์สายนะครับ ให้ท่านถอดฝาครอบตัวเกียร์สายฝาครอบเขาควายออกก่อนนะครับ ปั๊บแบบนี้นะครับนี่คือฝาครอบเขาควายเสร็จแล้วก็จะเจอเขาควายอย่างนี้นะครับให้ท่านเทลงมานี่นี่ก็จะออกมาแล้ว นี่เขาควายนะครับทำจากสแตนเลส นะครับดูแล้วหนาเลย เขาควายไม่ล้มง่ายๆแน่นอนนะครับ คราวนี้ก็มาถึงตัว ตัวหนอนนะครับ จะจะเจอกับตัวล็อกตรงนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังการกระเด็น นะครับ งัดออกแล้ว ก็จะมีแหวนอยู่ทางด้านล่างนี้ด้วยนะครับ สำหรับแหวนเกือกม้าเป็นตัวล็อกนะครับ e-lock นี่ ก็จะมีแหวน กลม รองทางด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ จะถอดเฟืองตัวหนอนออกมาได้เลย ก็เห็น idle gear ตัวนี้ที่เป็นตัวขับเนี่ย ก็จะใช้ หมุดล็อกอย่างนี้นะครับ ก็ถอดมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆตรงนี้ คนที่มีพื้นฐานในด้านการถอดประกอบรอกก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้ โอเค คราวนี้ก็เป็น เป็นฝาครอบ ลายไกด์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือการถอด ลายไกด์ หรือว่าตัวเกียร์สายนั่นเองนะครับ โอเค ออกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เกียร์สายนะครับ ตรงในรูนี้ก็จะทำจากเซรามิกนะครับ เพราะสายจะลอดจากตรงนี้ทำจากจากเซรามิก เพราะว่าหนึ่งมันจะลื่น แล้วก็ถ่ายเทความร้อนได้ดี เสร็จแล้วเราก็เอาตัวประคองออก นี่นะครับ ตัวประคองก็ทำจากสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ ก็หมดแล้ว คราวนี้เหลือที่เฟรม ตัวนี้ผมยังไม่ได้ถอดลูกปืนออก เพราะว่า เอ่อต้องใช้เครื่องมืองัด แล้วก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็จะทำให้ท่านเห็นว่า มันมีลูกปืนอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตลับนะครับ ห้า ตลับเท่าที่เห็น ก็จะมีครบอย่างนี้เลย ท่านที่มองหารอกตีปลอมดีๆ รอบสูงๆนะครับ ผมฝากเจ้ารอก Ranger ตัวนี้ไว้เป็นทางเลือกของท่านนักตกปลาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญคือราคาไม่แพง แล้วก็คุ้มค่าเงินในยุคนี้แน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ รอก Ranger จากค่าย โอเชียน เซเว่น นะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย